โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวน present simple กันนะคะอ่าน้องๆนะคะ หรือว่าเด็กๆนะคะ สามารถดาวน์โหลดนะคะ worksheet ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ worksheet นี้นะคะ สามารถ print เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถทำออนไลน์ ทำผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วเราสามารถเช็คคำตอบได้เลยนะคะ ลองดูเราอาจจะทำแบบฝึกนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูลิงก์ หรือว่าดูลิงก์ก่อนแล้วค่อยทำแบบฝึกก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ present simple นะคะ ใช้กับเหตุการณ์อะไรนะคะ ใช้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันแรกนะคะเราใช้กับกรณี กรณีอันที่หนึ่งนะคะก็คืออ่า general truth กับใช้คำว่าเป็น general truth ก็คือความจริงทั่วๆไปนะคะ ความจริงทั่วไปคืออะไร เช่นอ่า scientific facts เป็นความจริงทางด้านวิทยาศาสตร์ เช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก พระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก น้ำเดือดที่ร้อยองศานะคะ แล้วก็ลิงชิมแปนซีเนี่ยกินกล้วย กินกล้วยจริงเปล่า <laughs> ไม่รู้ โอเคอ่าใช้กับกรณีคือความจริงทั่วๆไป โอเคไหมคะอ่าอันที่สองนะคะ อันที่สองใช้กับ habits เวลาเราตั้งใจตั้งใจนะคะ เจตนาผู้พูดนะคะ ตั้งใจจะบอก ตั้งใจจะบอกผู้ฟังนะคะ หรือว่าตั้งใจจะบอกผู้อ่านนะคะว่า เอ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น habits มันเป็นนิสัยของเรานะคะ หรือมันเป็น routine routine คืออะไร routine คือกิจวัตรประจำวัน มันเป็นกิจวัตรประจำวันเกิดทุกๆเสาร์ เกิดทุกๆเย็น เราทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นประจำ ส่วน habits อะเราทำแบบนั้นจนเป็นนิสัยนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่ากิจกรรมยามว่าง เช่นอาอาจจะฉันเล่นเปียโนนะคะ ฉันเล่นฟุตบอลนะ ฉันขี่จักรยานอะไรประมาณเนี้ยเราพูดถึง habits หรือว่า routine สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ย เออ ให้เราใช้ present simple นะคะ กรณีที่สามนะคะ กรณีที่สามก็คือเวลาเราใช้ state verb state verb คืออะไร state verbs ก็คืออ่า verb verb ที่ไม่ใช่ action นะคะ verb ที่แสดงความรู้สึก แสดงความคิดเห็นนะคะ เช่น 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 เช่นคำว่า like love have เห็นไหมคะ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะอ่า think I think อ่า I think ก็คือเราตั้งใจจะบอกอ่า opinion หรือว่าความคิดเห็นของเรานะคะอ่าสามกรณีนี้ให้เราใช้ present simple เท่านั้นอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ไฮไลท์นิดนึง แล้วบางครั้งเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่า เฮ้ย มันเป็น habit หรือว่า routine มันอาจจะมีตัวช่วยอ่ะตัวช่วยของเราก็คือ adverb of frequency ไม่ใช่ทุกกรณีนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น adverb of frequency frequency เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น adverb of frequency เช่น rarely rarely แปลว่าแทบจะไม่นะคะอ่า sometimes แปลว่าฉันทำเรื่องนี้เป็นบางครั้งนะคะ sometimes usually อ่าทำบ่อยๆนะคะอ่า often อ่าทำบ่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ always ทำประจำเลยอ่าหรือว่าคำว่า every every คือทุกๆ หรือว่า on on Friday อ่า on Friday แล้วเติม s อ่า on Friday แล้วเติม s หมายถึงว่า เอ้ย ทุกๆ Friday ประมาณนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ adverb frequency นะคะอ่าบอกความถี่ adverb ที่บอกความถี่นะคะ ให้เราใช้อ่า present simple เท่านั้นนะ โอเค อันนี้คือลักษณะนะคะช่วยเราใช้เมื่อไหร่นะ present simple แล้วโครงสร้างของมันล่ะจำได้ไหมเด็กๆจำได้ไหมอ่าโครงสร้างของมันนะคะ โครงสร้างของมันคืออ่าอันแรกนะคะก็คือ subject นะคะ ประธานแล้วก็บวก verb เติม s ไม่เติม s นะ แล้วก็อ่า subject do does นะคะ do หรือว่า does อันนี้คือใช้โครงสร้างของมันก็คือ not อันนี้สำหรับประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วก็บวกด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะอ่าต่อไปคำถามเอา do does มาไว้ข้างหน้านะคะ เอา do does มาไว้ข้างหน้า แล้วก็ประธานนะคะ subject แล้วก็ verb ช่องหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมเติม question mark นะคะ แล้วก็ yes แล้วก็ no นะคะ yes อ่าแล้วก็ subject do does นี่คือโครงสร้างของมันนะคะ แล้วก็ full stop subject บวก do does อ่าแล้วก็บวก not อ่านี่คือลักษณะนี้นะคะ โอเค อ่าในนี้ลักษณะนี้ โอเค เอาให้ดูนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนตรงนี้ไปก่อน โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือลักษณะตามนี้นะคะ แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าตัวอย่างของรูปประโยคนะคะ อย่างเช่น I อ่า I I cook คือทำฉันทำกับข้าวนะคะ I cook every day แสดงว่าฉันทำกับข้าวเนี่ยทุกวันเลยอ่าฉันทำกับข้าวทุกวันนะคะ I cook every day ฉันทำกับข้าวทุกวันเลย แล้ว my mom อ่าแม่ของฉันนะคะแม่ของฉัน my mom doesn't cook my mom doesn't cook อ่าคุณแม่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าฉันเป็นคนทำนะคะ แล้วก็มีถามอีกอ่า does your dad cook อ่าแล้วพ่อของคุณล่ะ does your dad cook อ่าพ่อของคุณนะทำกับข้าวเปล่าอย่างนี้นะคะ เห็นไหมพูดถึงความจริงทั่วๆไป พูดถึง habits พูดถึง routine อ่ะของเขาใช่ไหมคะ เราก็อาจจะตอบว่าอุ้ย no no he โอเค he อ่า he หมายถึง your dad นะคะ no he doesn't ไม่พ่อฉันไม่ได้ทำอ่าประมาณนี้นะคะ no he doesn't โอเค อ่ะ นี่คือลักษณะของของโครงสร้างของมันนะคะ โอเค แล้วก็ขอให้จำนิดนึงนะคะ เวลาเราใช้เขาเรียกว่า subject verb agreement นะจำจำไว้ตรงจำข้อนี้ไว้นิดนึงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคำว่า he she it นะ อันนี้เป็น third person singular นะคะ ให้ verb อะเราเติม s เสมอ เช่นคำว่า he does she she cooks she cooks it it eats อ่าโอเคไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นปฏิเสธนะ ก็คือ he doesn't he doesn't he doesn't do อ่าเขาชอบเขาไม่ได้ทำนะคะอ่า he doesn't do อ่า he doesn't do he she she doesn't cook she doesn't cook คืออ่าอ่าผู้หญิงนะคะ หรือว่าคุณแม่นะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ she doesn't cook เห็นไหมคะ บวกด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะ ก็คืออ่าตอนแรกเติมเติม es ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ต้องเติมแล้ว เพราะว่า does มันทำหน้าที่ไปแล้วนะคะ โอเคไหมแล้วก็ต่อไปนะคะ it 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 อะไรก็คือ it doesn't it doesn't eat <coughs> it doesn't eat ก็คือไม่ได้กินอ่ามันไม่ได้กิน โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ he she it ต่อไปต่อไป ต่อไปจำไว้นะคะว่าถ้าสมมติว่าประธานนะคะเป็น I you we they อ่า I you we they นะคะ I you we they เนี่ยจะ verb อ่ะจะต้องไม่เติม s อ่ะให้จำคำนี้นะคะ verb อ่ะมันไม่ต้องเติม s อ่าตัวอย่างเช่น I do เห็นไหมไม่ใช่ I doesn't นะ ไม่ใช่ I does นะ ไม่ใช่ do does จะต้องเป็น I do you do we do they do ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ I cook you cook we cook they cook เห็นไหมไม่เติม s นะคะ ไม่เติม s นะ ขอโทษทีค่ะ อันนี้คือไม่เติม s นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ they อ่า they they eat they eat they eat I eat you eat ไม่ใช่ I eat นะคะ โอเค ก็คือไม่เติม s แล้วถ้าสมมุติว่าปฏิเสธล่ะ ก็คือ I I do not or I don't I don't do I don't do it อ่า I don't do it you don't do it we don't do it they don't do it you cook I don't cook อ่า I don't cook I don't eat อ่าประมาณนี้นะ โอเค นี่คือลักษณะ และถ้าคำถามนะ ก็เอาเอา do does มาไว้ข้างหน้าแทน ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา อันนี้คือการทบทวนนะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกัน โอเค อ่า นี่คือแบบฝึกนะคะ ไปดาวน์โหลดได้นะคะอ่าตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย อ่ะ I อันนี้ให้เติมอะไรคะ I play หรือว่า I plays อ่า อันนี้ I plays ให้เติมคำว่า I play อ่าทำไมไอ้นี่ไม่เติม s ล่ะคะ เพราะว่าจำได้ไหมอ่า present simple โครงสร้างของมันก็คือ subject แล้วก็บวก verb เติม s หรือไม่เติม s ขึ้นอยู่กับประธาน อันนี้ประธานของมันก็คือ I you we they I you we they จำไว้นะคะ I you we they เนี่ย verb อ่ะจะต้องไม่เติม s อ่า verb ไม่เติม s นะคะ โอเค verb ไม่เติม s อ่าได้และอ่า verb ไม่เติม s ก็เป็น I play ต่อไปอัน number two นะคะ Jane not speak English she speak French อ่ะอันนี้เห็นไหมคะ เป็นความจริงทั่ว ๆ ไปนะคะว่าคนชื่อเจนนะผู้หญิงชื่อเจนเนี่ยเขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะ แต่เขาพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะโอเค แล้ว not speak จำได้ไหมคะ โครงสร้างของโครงสร้างของ present simple นะคะ โครงสร้างของมันคืออะไร ให้ใช้ do กับ does มาช่วยอ่าให้ใช้ do กับ does มาช่วยนะคะอ่าจะ do จะ does เรารู้ได้ยังไง ถ้าประธานนะคะเป็น he she it ให้ใช้ does อ่า he she it ให้ใช้ does นะ แล้วเจนล่ะ ประธานเป็นอะไร ถ้าเราแทน pronoun เจนเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม เขาคนเดียวใช่ป่ะ เราต้องแทนเขาเป็น she อ่าเราก็รู้แล้ว โอ้ she she ต้องใช้อะไรมาช่วย she ต้องใช้ does นะคะ โอเค อ่ะ she does โอเค เราก็ลองเติมดูนะคะอ่ะลบ she ทิ้งก่อนนะคะ โอเค โอ้โอ้อ่ะลบ she ทิ้งก่อนนะคะ ก็คือเขียนคำว่า Jane เอา does มาช่วยนะ อ่า does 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 อะไร does not หรือว่า doesn't ก็ได้นะคะ speak speak ต้องเติม s ไหม ไม่ต้องเติมแล้ว speak ไม่ต้องเติมแล้ว เพราะว่า does อะมันทำหน้าที่บ่งบอกให้เรารู้แล้วนะคะว่ามันว่ามันเป็นอ่า singular มันเป็นคนเดียวอ่าประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องเติม s ที่ speak แล้ว เพราะว่า does เนี่ยทำหน้าที่ไปแล้วนะคะ she she speak อ่ะคราวนี้แหละ she speak ไม่ต้องไม่มี does แล้วใช่ไหม she speaks เป็นประโยคบอกเล่า ดังนั้น speaks เราจะต้องเติมเติม s นะคะจำจำจำได้ใช่ไหมคะ he she it ถ้าเป็น he she it อ่ะจะต้องบวกบวก verb ที่เติม s อ่าโอเค และหลังจากนั้นนะคะเราลองไปข้อ สาม ดูนะ ข้อ สาม ข้อ สาม ข้อสามเนี่ยเป็นประโยคคำถามนะคะ ข้อ สาม เป็นประโยคคำถามเห็นไหมโอเค your parents นี่ประธานคือ your parents เห็นไหม your parents มี s ด้วย parents หมายถึงใครพ่อกับแม่นะคะ ทั้งคู่เราเลยเติม s นะคะ แปลว่าผู้ปกครองของคุณอ่ะ your parents in Brazil อ่ะโอเคคำนี้นะคะ verb ของมันคือ live นะคะ live verb ของมันคือ live นะคะ verb ของมันคือ live ก็เป็น do อ่าใช้ do หรือใช้ does นะคะจำได้ไหมคะอ่า do do หรือว่าใช้ does ขึ้นอยู่กับประธาน does นะคะ เมื่อเราเห็น he เมื่อเราเห็น he she it อ่าเมื่อเราเห็น he she it นะคะ ให้เราใช้กับ does เมื่อเราใช้ประธานของเราเป็น I you we they อ่า I you we they ให้เราใช้ให้ให้เราใช้กับ do กรณีนี้นะคะ your parents มีสองคนใช่ไหมมี your parents มีสองคนดังนั้นก็เขาก็คือ they นั่นแหละอ่ะ do อ่าเราก็ต้องใช้ do ใช่ไหม do they do they do they จำไว้นะ do they parents โอเค do your parents โอเค do your parents โอเค ลบก่อนมึนโอเคอ่า do โอเค ก็เป็น do do your parents live อ่า live ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ Do your parents live in Brazil? Yes, they do. โอเคอ่าข้อ สี่ นะคะ I not know จำได้ไหมคะ อยู่ดีๆ เราจะไปเขียนว่า I not know ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเอาอะไรมาช่วย เอาอะไรมาช่วย เราต้องใช้ do หรือว่า does นะคะ do หรือ does จำได้ไหมคะ I you we they ให้ใช้กับ do I you we they do โอเค ก็เป็น I not know ก็เป็น I don't know I do not know I do เอา do มาช่วยนะคะ I do not know. I do not know how to spell this word. Can you help me? อ่าอ่าข้อ ห้า นะคะ My son ลูกชายของฉันนะคะ ลูกชายของฉัน ride a bike จำได้ไหมคะอ่าอะไรใช้กับ verb เติม s คะ He she it verb เนี่ยจะต้องเติม s นะคะ verb ต้องเติม s เดี๋ยวเรามาดูซิ my son my son แทนเขาคืออะไรคะ my son เป็นผู้ชายใช่ไหม แล้วมี s ไหม ไม่ใช่ plural เลยใช่ไหม มี my son แค่คนเดียวนะคะ ดังนั้นเขาเป็น singular ใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาแทนนะคะ ใช้ pronoun แทนเนี่ย เราใช้คำว่า he he แทนเขาจำได้ไหมคะ he she it ให้ใช้ verb ให้บวก verb เติม s he she it นะคะ my son ride ride ก็เป็น rides rides my son rides a bike. He enjoy จำได้ไหมคะ enjoy เป็น verb เติม s ไม่เติม s เติมด้วยนะคะ He enjoys he enjoys เติม s นะคะ it a lot.
My son rides a bike. He enjoys it a lot. อ่าต้องเติม s ด้วยนะคะ ข้อ หก ค่ะ I I cook every day เห็นไหมเจอคำว่า every day นะ แสดงว่ามันเป็น habit ใช่ไหม มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะ เกิดขึ้นทุกๆวัน เห็นคำว่า every day เมื่อไหร่ใช้ present simple เท่านั้น อย่าไปใช้ continuous เด็ดขาดนะคะ โอเค I I cook I cook I cook อ่ะจำได้ไหมคะ I U V they I U V they I U V they verb เติม s ไหม verb ไม่เติมนะคะ verb ไม่เติม s นะคะ ดังนั้น I cook ต้องเป็น I cooks หรือ I cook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  คือไม่ต้องเติม s นะคะ I U V they verb ไม่ต้องเติม s he she it verb เติม s ค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะอ่า we always เห็นไหมเจอคำว่า always อีกแล้วเป็นกิจวัตรที่เกิดขึ้นประจำนะคะ we always we อ่า we จำได้ไหมคะ อะไรที่ใช้กับ verb ไม่เติม s อ่าเห็นไหม I U V they we อ่า verb ไม่เติม s นะคะ we always do หรือ does ดีอ่า do หรือ does ดีต้องเป็น do นะคะ we always do อ่า we always do ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เป็น we always do laundry ourselves แสดงว่าฉันได้เป็นคนซักผ้าเอง ซักผ้ารีดผ้าเองนะอ่าทำด้วยเราเราเองนะคะอ่ะข้อ แปด นะคะ Jim and Joe หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองอันคนนี้ไม่ได้จิมคนเดียวนะคะ โอเคไหมจิมคนเดียวแทนเขาพวกแทนเขาว่า he แต่ถ้า Jim and Joe มี สองคนนะ เป็น plural แล้วนะ เป็นอ่าอ่ามากกว่า หนึ่ง คนนะ ให้ให้แทนเขาว่า they อ่าให้แทนเขาว่า they แล้วนะ they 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 rarely แทบจะไม่ แทบจะไม่จำได้ไหมคะ ถ้าเห็น adverb of frequency rarely usually always sometimes พวกเนี้ยให้ใช้เป็น present simple เท่านั้น โอเคอ่า they rarely rarely โอเคจำได้ไหมคะ they they ให้ใช้กับ they ให้ใช้กับ verb ไม่เติม s ค่ะ they อ่ะ they rarely go camping อ่า they rarely go camping go ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ s อ่าเพราะว่าเป็น they แต่ถ้าจิมคนเดียวนะ Jim he he rarely goes camping เราค่อยเติม es นะ แต่นี่ Jim and Joe หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สอง นะคะ เป็น they นะคะ โอเค ข้อ เก้า นะคะ โอเค เป็นคำถามนะ พอเป็นคำถามปุ๊บใน present simple เป็นคำถามปุ๊บ เราต้องใช้ do หรือว่า does มาช่วยนะคะ อันนี้จะเป็น do หรือ does ดีอ่ะจำได้ไหมจำได้ไหม do หรือ does ดีอ่า do do ใช้กับ I you we they Does ใช้กับ does ใช้กับ he she it อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ do you อ่ะ you you คืออะไร you คือ do อ่ะ I do you do you อาจจะพูดให้ติดปากนะคะ do you do I do we do they อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเป็น do do you do you read read ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย Do you read books in if in the evening? Do you read books in the evening? ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย คุณอ่านหนังสือช่วงกลางคืนหรือเปล่านะคะ อันที่ สิบ นะคะ I regularly regularly คือเป็นประจำนะคะ เป็นประจำนะคะ เห็นไหมจำไว้นะคะ มี adverb of frequency มี regularly มี always usually พวกนี้เป็น habits เป็น routine นะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันนะ เราจะต้องใช้กับ verb ไม่เติมอ่ะเราจะต้องใช้กับ present simple แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใช้ do แล้วเราว่าเราจะเติม s ไม่เติม s จำได้ไหมคะ I จำได้ไหมคะว่า I you we they โทษทีนะคะอ่ะ I you we they ใช้กับ verb ไม่เติม s นะคะ อันนี้เป็น I I regular ก็เป็น e ธรรมดาเลย I regular eat fruits ต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะคะ ข้อ สิบเอ็ด I not drink coffee ฉันไม่กิน ฉันไม่ดื่มกาแฟ โดยปกติแล้วฉันไม่ได้ดื่มกาแฟนะ ประมาณนี้นะ อ่า โดยปกติแล้วฉันไม่ได้ดื่มกาแฟนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันเป็นนิสัยของเรานะคะ ให้ใช้ present simple เท่านั้น อ่ะ I not drink coffee I not ไม่ได้นะคะ จะต้องมีอะไรมาช่วย don't หรือว่า doesn't ดี อ่ะ เราจะต้องใช้เป็น don't นะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจอ่า มันเป็น I you we they จำได้ไหมคะ I don't drink I don't drink อ่ะ coffee it it อ่ะจำได้ไหมคะ ถ้า be verb to be คืออะไร verb to be ได้แก่ is am are อ่ะแล้วอะไรใช้กับ is คะ ก็คือ it it she he พวกนี้ให้ใช้กับ is นะคะ I ใช้กับ am แล้วอะไรที่ใช้กับ are ก็คือ we they แล้วก็ you ให้ใช้กับ are นะคะ it อันนี้ใช้กับอะไร ใช้กับ is โอเคไหมอ่ะ it ก็เป็น it is it is bitter ก็เป็นอ่า I don't drink coffee it is bitter it is bitter มันขมนะคะ ฉันก็เลยไม่กินนะอ่าต่อไปนะคะอ่าอันที่ สิบสอง นะคะเดี๋ยวนี้ขึ้นมานิดนึงอันที่ สิบสอง นะคะก็คือ I like those butterflies อ่า I like จำได้ไหมคะ I you we they verb ไม่ต้องเติม s นะคะ ก็เป็น I like Those butterflies they แล้ว they จำได้ไหมคะ They ใช้กับอะไร is am หรือ are คะ verb to be ให้ใช้กับ are นะ อ่า they are lovely อ่าก็เป็น I like those butterflies they are lovely อ่าอันนี้ประมาณนี้นะคะ เรามาทบทวนอ่า present simple กันวันนี้ โอเค อย่าลืมนะคะไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ไปทำงานใน พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วก็สามารถเช็คคำตอบได้เลยค่ะ บาย.